สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องต้าวเบิร์ด
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เจ้า
กินข้าวครับ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหุ่นแดง
ไปยกไปพู้นโลด
กินข้าวครับ
เอาบ่ลืมแซ่ บ่สิแซ่ บ่สิลุกมาแซ่
มาพ่อหวัง กินข้าวเหนียว นั่งนำกันแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า อาจารย์หวัง อาจารย์ทิน
คู่กันกินบ่ข้าวเหนียว โอ้ย ข้าวเจ้า
เต็มเลยแม่ เต็มเลย
ข้าวเจ้าลุงตบขาย ข้าวบ่อึดหันบ่ได้แต่
ดีแล้วดอกเบี้ยไม่ต้องได้กินหลาย มันได้กิน ไปกินนั่งได้ยานผู้น้อย
มันหวาน
ขอบคุณครับ นอนดีป่ะครับเมื่อคืนเนี่ย
มันเคยเลิก ลุกเดือกๆ มันเนี่ยนอนบ่หลับอยู่
บ่นอนบันเนี่ย
เออ
ตี 1 ตี 2 ก็พากันนอน พญายินกับพญาบัง
บัดนี้มาหลับมันก็จะแจ้งนี่
มันหลับอยู่ มันก็หัวขันมาใจเนาะ
แม่น
ตื่นกันตื่นนะ
มันมาหลับบาง 3 โมง โอ้ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผมแพ้ขึ้นเที่ยงคืน บัดนี้มานอนฮอดตี 3 ตี 4 ก็มานอน
ตี 3 ลูกสาวไปส่งของ
ครับ แม่นแม่นเมียเบิด ผมนอนบ่กันนี่หั่น นอนบ่หลับแม่ มันคนเคยเล่นดนตรีบัดยามนั้น
หงายหลังเด้อ แหกน้ำสิพาหงายหลังเลยนะ ไอ้เต็ม น้ำจะพาหงายเงิบ รู้จักไหมหงายเงิบ
เอ้า บักนึงเนี่ย
นอนครับ
ตื่นมาตื่น
คนนอน
ท่านเป็นเขาน้ำมูกจักมือ
มันนอนมันขวางกี่จ้องเลยอีเนี่ย
เล่นโทรศัพท์บ่
แม่นครับ
เล็กหน่อยเงินบักนึง บักหน่อยอะ
อย่างนี้แล้ว
เนี่ย
ลูกเกลือมองมันไปใส่เบิดนะเบิดบัง
มันบ่
เกลือมองกินก็คนจะตู้เนี่ย
แซ่บครับพี่น้อง
เบิดแล้วเนี่ย
มันไม่หาย
โอ้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นคือหาเพิ่นเพิ่น
สาผมมากงานกินข้าวเจ้าแล้ว
โอ้น่ะ
สาผมเขาบอกกินข้าวเหนียว
เป็นยังไงบ่จัดเปียก เราคนกรุงเทพเป็นจันเปียกกันนะแม่บ้านเราก็ยังอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
นั่น
ว่าไปอีก
ว่าเพิ่นสงสัยจะผู้ใดผู้ใดผู้ใดล่ะบัดนี้ แท้ๆจัดเปียก โอ้ยอาจารย์การใช้อัน เมื่อกับบ่ได้เมื่ออันเมื่อบ้านบ่ได้บ่ได้ของ ผมมีรถ แล้วผูกเปียนอนตัน ที่โดม
ตัวนั่น
รถน้องคนมาเอา
รถน้องเพิ่นเอาไป
ไปเอาฝากน้องเพิ่นเมียไป
สงสัยบ่แล้วของบ่เมื่อเราล่ะสงสัยแล้วนอนน้ำให้ดูกล่ะ เขาเจ้าก็สินอนเป็นหมู่กันนั่นล่ะ
ของพักก็บ่ได้ไกลนะ
คืนเดียวหนึง เมื่อแล้วก็มาถ่ายคลิปบ่ได้แล้วครับก็มา
ก็เกินทางไปเสาเนาะ
เนี่ยครับ อาจารย์ข่อย
เอาไปจะถามจะก็ไม่เห็นยายจืด มันโลกหรอบอก
บัวเราเก็บขา
เป็นเบาหวาน
บัดนี้เมินลงกัน
ยาวเลย
เมินลงกันงานนั่นงานหน้าคือน้องน้องสายเลยไปเหยียบไม้อยู่ในน้ำ ขายเป็นแผลตั้งคนก็เป็นเบาหวานกันล่ะ
เออ
มันก็เอาง่ายเลย นั่งบ่ได้
ปกติสิเห็นกูมียางมาห่านตะแลนตะแลนแม่ แล้วเราบอกเดียว
เนี่ยมาเกิน
ยาวเลยผม เก็บตัวนี้แหละยาว
มันเปียกกันเนี่ย มันเปียกย่างไปตรงนี้บ่ครับ40 ดีกรีครับนะ
นี่ก็ครับเขาหอมเลยดิ
อืม
ขอบคุณนะครับ อีกอย่างแต่หักคือคนเหรอ
โอ้เจอมือเทรนเนอร์ข่อย
ยังลูกครับ
จานตั้มบ่
เจอมือเทรนเนอร์ข่อยนะเว้ยหลบซ้ายเลย
โอ้มือเทรนเนอร์โอ้จานตั้มมาสั่น
จะตั้มละจะตั้มละ
จานตั้มแม่น มือเทรนเนอร์
จะบูเทแล้วจะมากินแล้วเดียว
มือเบียดหรอก
คนธรรมะธรรมโม
โอ้ยเบิดเท่านั้น คลิปนี้จะเป็นคลิปเว้าพื้นกันพี่น้อง อันนี้ของแพงของพี่บอก ผู้ใดมาให้ก่อน
มันดีตะกะแตนที่ไม่
นั่นบ่
ไม่ตะกะแตนบ่จะเขาเล่ามาก
เดี๋ยว
หัวก้อนก็เล่าแม่น
กินหน่อยกินได้ดีเลยนะ มากินอันพวกน้ำพริกแมงดาน้ำพริกนะลูกกินได้เลยนั่นพวกเขาให้มันกิน
เด็กหน่อยจะมากินคือของผู้ใหญ่
มันกินของ มันกินของเล็กหน่อยนี่ กินข้าวเหนียว กินข้าวปานผู้ใหญ่อ่ะ มันไปกินของกินอย่างมันกินอะไรก็ไม่เอง พวกอย่างที่ก็พากันไปกินบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ กินละ เขาก็ชวนไปหรอกว่ากินบ่กิน
ฮอดร้านบ่เกิน4 โมง
เขาจะออกจากอยู่ประมาณบ่าย 2
พี่ต้นมาโทรมาหาอาจารย์จริงบ่
ทักมาทักให้ผมส่งตำแหน่งให้
เราจะมาหาพ่อมันบ่
แม่นครับแกจะเข้ามาพี่แล้วนะ คุณใดบ่ห้อง
ผมเข้าห้องน้ำอยู่นะ
คนใดกันใดคนใดนี่
หุ่นใดเฮาอยู่บ้านเด้
คนใดอยู่พ้นบ้านแท่งไปนะ
หุ่นใดเขาเจ้ารับช่วงนั้นดนตรีรถแห่ ดนตรีรถแห่เขาเจ้ามีงานคู่มือช่วงนี้
รถอีหยังที่มาครับผมเวลารถขั้วด้วย
อาจจะบ่เอารถอัน บอกเขาเจ้าจะหารถมาแล้ว
หมอจะสู้แล้วครับผม
อืม
มันต้องเพื่อว่าเลิกงานแล้วครับไปเลยนั่นนี่แหละไหม
ยัง
ต้องหารถคันที่มาเลิกงานแล้วครับไปเลยนะบริการมาอีกไหม เขาไปสายบทท่านเหนือไปคุณเพื่อจะหอดคำพอดีขึ้นไปที่พอดีนอนจันหวัง
อำเภอหยังสารคาม
จริงๆแถวนั่นแหละครับใกล้ๆแต่ว่ามันต้องออกเลิกงานไปพุ่นเลยเพื่อไปนอนทั้งพุ่นเลยมั้ย มันเป็นสมมตินอนก็ไปตื่นเราจังไปบ่ได้เลยครับ
น่าจะเมารถตู้เขาเนาะ ไปส่งเขาเนาะ จังเร็วเนาะ
เขาจะได้เข้าโดมก่อน
เพื่อเวลาเขาพักผ่อน
ต้องเขาไปโบยโดนสิไปขับบนรถบัสเขาจะออกไปงานก่อนครับ
น้ำพริกนั่น
ถ้าไปถึงซ้ำทันอยู่
ว่า
บ่
บ้านมันพูดได้เลย อาจารย์แล่นรถบ่ว่าทางครับ
แซ่บเด้อ
แต่รถบัส
บ่ เขาจะจอดตอนบ่ายหลายอย่าง
ออกเที่ยงว่าซั่น เพื่อพวกไปเวทีเขาไปฮอดเช้า เวทีเดินทางเลยเช้าเลยเนี่ย แม่นครับ เวทีออก
โอเคพี่น้อง
ตี 4 ตี 5
คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ